นะไหวไหมเนี่ยเราไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเราเนี่ยไหวไหม
คนนี้ตอนที่อยู่วงเคยมีคนเอาเข้าไปทำเพลงก็เป็นนักร้องอัดเป็นเสียงนะชื่ออะไร พลอยใจไพลินชื่อพลอยใจ
ชื่อเล็ก
ชื่อเล็กชื่อเล่นชื่อเล็กใช่ชื่อเล็ก
เดี๋ยวนะเล็กเล็กเล็กยังดัดฟันอยู่อีกเหรอ
ไม่ได้ดัดนะคะยึดไว้เฉยๆไม่งั้นหลุดนะ
ยึดไว้เฉย
เล่มสามเล่ม
พี่ครับคือเล็กนะครับไม่ได้ดัดฟันนะครับเอาเหล็กยึดไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวฟันหลุดนะฮะ
แต่หนูเคยได้ยินนะชื่อพลอยใจไพลินนะ
พลอยใจไพลิน
ใช่
คนนึงอีกคนนึง
ต่อไปคนนี้เป็นน้องสาวสุเองมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องขวัญชื่อหรือชื่อแต๊ะ อันนี้สวยมากตอนอยู่วงโอ้โหเป็นแบบ
ดาวถามจริงมีเสื้อแดงมาจีบไหมใช่เสื้อแดงมาจีบบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
โอ้โห
คนไหนเคยมาจีบไหมมี
โอ้ยคนนั้นต้องคนพิธีกรคนนั้น
ไม่ใช่บอกไอ้นี่มาจีบนี่คนนี้เคยมาจีบเขาเคยมาจีบเขาฮะ เล็งเฉยๆไม่ได้เหนียว
หัวหน้าแก้ต่างให้ผมที
ทำไมฮะ
ผมอยู่กับหัวหน้ากี่ปีผมเคยกอกแกกกับหางเครื่องไหมผมไม่เคยสนใจ
คนนี้พิธีกรคนนี้ไม่เคยยุ่งกับหางเครื่อง ลอกอย่างเดียวเลย
เอาโอเคนี่คนต่อไปคนต่อไปเด้เจ๊นี่เป็นไงเจ๊
นี่เขาตอนอยู่วงเขาตัวนิดเดียว
สมัยก่อนเนี่ยเหรอ
เอวนี่มันไม่ถึง20มันคิดว่า
คนนี้เหรอ
ชื่อจืดจืด
ชื่อไอ้จืด
ชื่อจืด
โอเคเจอต่อไปต่อไปเน่เน่เน่คนนี้ชื่ออะไรพี่สุ
อันนี้เขียวชื่อเขียว
เขียว
อันนี้หลานสะใภ้หลานสะใภ้
เป็นเรียกว่าเป็น first เป็นคนนำเต้นเลยคนนี้
นี่ตัวนำเลยตัวนำเลย
ค่ะตัวนี้แหละที่บอกว่าพี่หยกอะคือพี่เป็นนักร้องอะที่บอกเล็งๆน้องสาว
นี่หลานชาย
แล้วยิงผิดมายิงได้คนนี้
หลานชายนี่หลานสะใภ้
เอาเล็งคนโน้นเล็งคนโน้นโดนเรา
ลูกสามแล้วมั้ง
มีลูกกี่คนแล้วพี่
หลานชายกับหลานสะใภ้
อ้าวทำไมตอบไม่ตรงกันทำไมลูกสอง
อีกคนก่อนคนทำก็ทำเผื่อไว้
มีทำเผื่อไว้ด้วยเอาคนต่อไปคนต่อไปพี่คะ
นี่พี่ดาวพี่ดาวเป็น first เหมือนกัน
มีใครเลงไหมพี่อันนี้มีใครเลงไหม
โอ้คนเลี้ยงตายไปแล้ว
ทำไมคนเลงตายไปแล้ว
ก็เป็นแฟนของนักร้องที่ร้องเพลงนั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง
แสนสุขแดน
แสนสุขแดนดำเนิน
ไปซะแล้วคนนั้นไปซะแล้วขอบคุณครับ
เสียงก็เพราะนะ
อันนี้เอ้าพี่โซ
คนนี้ ชื่ออะไรอ่ะ
อ้าวชื่ออะไร
แต่จำหน้าจำหน้าเขาได้
นี่ชื่อ อาจจะตอนอยู่อาจจะไม่ไซส์นี้
แต่เขาก็
ใช่ไหมตัวเล็กกว่านี้
เขาก็จะอวบๆแบบนี้แหละ แต่ว่าก็ไม่มาก
เออ
แต่จำหน้าได้แต่หัวหน้าจำชื่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
เอ๋
ใช่
เอ๋
โอเคคุณเอ๋นะอ่ะทางด้านนี้
นี่จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าแฟน
จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
แฟนก็ขับรถบรรทุก
อ๋อเหรอ
แฟนก็ขับรถคอนวอย
ใช่ป่ะแฟนขับรถบรรทุกเหรอ
แฟนชื่ออะไรเนาะใช่แฟนเสิร์ช
อ๋อเมีย
แฟนชื่อเสิร์ช
เมียเสิร์ชเมียเสิร์ช
เมียพี่เสิร์ช
แล้วเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
อาวงใช่ใช่
โอเคขอบคุณมากที่วงพี่นะทั้งวง
ใช่
ทั้งวงเอาทางด้านนี้ทางด้านนี้ไม่แน่
อันนี้แชมป์เก่าของเรา
นี่แชมป์ของเราโอเคอ่ะตอนนี้พี่ทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงบอกหัวหน้าหน่อย
เป็นพิธีกรร้องเพลงอยู่กับออสโฟเอสลำวงชาวบ้าน
อ๋ออยู่นั้นเลยวงชาวบ้านวงชาวบ้านอยู่
วันนี้อยากจะบอกอะไรหัวหน้าครับ ใครเป็นตัวแทนอ่ะ
นี่แหละพี่
ก็บอกได้คำเดียวว่า ถึงหัวหน้าจะไม่ได้ทำวงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ ก็เราทุกคนก็อยู่หัวหน้ามาเป็นเวลาหลายๆปีจันหัวหน้าจะเคยเป็นสาวไปไหนก็แฟนเพลงล้อมหน้าล้อมหลัง
หลานชาย
จากพักหลังก็อาจจะเดินเสียศูนย์ไปบ้างเซหน้าเซหลังมันธรรมดานะและขนาดก็เสียศูนย์มันเริ่มมีแล้ว อันนี้เราเข้าใจไม่ว่าหัวหน้าแล้ว ก็ขอให้หน้ามีความสุขกับชีวิตครอบครัวแล้วก็บุตรด้วยนะ ผมก็ยังหากินที่นี้ต่อไป เมื่อไหร่หัวหน้าตั้งวงหรือว่าตั้งวงใหม่ คิดถึงพวกผม ถ้าตราบใดยังมีชีวิตก็จะมาอยู่กับหัวหน้า
โอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับวงสุนารี ราชสีมาขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องๆ